<laughs> และแล้ววันนี้ก็มาถึงลูกชายจะแต่งงาน <laughs> ลูกชายจะแต่งงานแล้วทำไง <laughs> เราก็จะกลายเป็นแม่ผัวในอนาคต <laughs> เห็นคิ้วอย่างนี้เหรอพอรู้ว่าลูกชายจะแต่งงานเหรอก่อน1 เดือนไปดึงหน้ามาบอกหมอคะดึงเผื่อปีหน้าเลย <laughs> พอดีงานวันนี้คิ้วยังไม่ทันหย่อน <laughs> ดึงหน้าธรรมดาไม่ใช่ตอนแรกไฝอยู่ตรงนี้ดึงเข้าไปทีดึงอยู่ตรงนี้เลยหมอคะล้างเต็มที่เลย <laughs> สวยปะล่ะสวยไหมสวยนี่เห็นไหมสร้อยมุกอะไรเสาสีนะจ๊ะไม่ใช่มุกน้ำจืด เม็ดขนาดนี้หอยตัวขนาดไหนนี่ตัวเท่านี้ <laughs> ใหญ่มากบอกไว้เลยเสาสีน้ำลึกใส่สร้อยก็ต้องใส่ให้สมฐานะหน้าก็ต้องสวยสมฐานะ ใครใส่สร้อยน้ำจืดเหรอโป๊ะเม็ดใหญ่ขนาดนี้โอ้ยโขกหัวลูกสะใภ้เถียงปุ๊บคุยอย่างใส่หัวโป๊ะหัวแตกเลย
แม่
อะไร
หน้าตาอย่างเงี้ยอายเขา
อาโคยอาโคยอย่าพูดอย่างนี้สิทุกอย่างแม่ทำเพื่อลูกนะ
จะสวยทันทีต้องสวยจากภายในเน่เอาไป
อะไรอ่ะ
ฟีโลเน่
ฟีโดเน่มีผัวแน่ไม่ใช่แม่หมดประจำเดือนแล้วจะกินได้ยังไง
ก็กินได้เพิ่มฮอร์โมนไงแม่
เอาล่ะเดี๋ยวเราไปกินฟิโลเน่ก่อนกิน1 เม็ดสวยเลยดูซิว่าจะสวยได้ขนาดไหนหมอดึงตึงไปหน่อยพักหน้าแป๊บหนึ่งนะ <laughs> ฟิโลเน่ <laughs> แม่จ๋าแม่จะไปสภาพนี้ไม่ได้นะเดี๋ยวขอล้างหน้าก่อนแป๊บนึงถามว่าทำไมถึงแต่งลุคนี้เฮ้ยเราเจอกันบ่อยเราเจอ <laughs> แม่พลาดอย่างนี้กันบ่อยเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะแต่งยังไงขอเช็ดหน้าแป๊บนึงแต่เรื่องของเรื่องเนี่ยเรานะคะเมื่อคืนเนี่ยมาร์กหน้ากับฟีโรเน่มาร์กหน้าเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยตื่นมาหน้าใสมากเอาดูนะคะนี่คือผิวจริงๆนี่ดูเห็นไหมสวย เอาละค่ะเมื่อ MadamPam เนี่ยพบกับคำถามมากมายเกี่ยวกับเรื่องการแต่งหน้าสวยๆนะคะก็มีแม่ๆทั้งหลายเนี่ยถามมานะคะอันนี้เนี่ยใส่ไว้เป็น prop ไว้เฉยๆเพราะกันตัวลอยเพราะมีแต่คนชมว่าสวย <laughs> พอสวยปุ๊บตัวลอยปั๊บนะคะเอาละวันนี้เราจะบอกเคล็ดลับสำหรับแม่ๆทั้งหลายที่มีปัญหานะคะว่าจะแต่งหน้าอย่างไรให้สวยก่อนอื่นเลยค่ะถ้าใครมีปัญหาตาบวมดึงหนังตาดึงหนังหน้าไม่ขึ้น <laughs> ติดสกอตเทปช่วยได้ค่ะอันนี้คือตัวช่วยนะคะมันดีมันใช้ได้นะคะ1แพ็ค300 บาทซื้อกับ MadamPam เลยค่ะแล้วพอเสร็จปุ๊บหลายคนก็จะถามอีกว่าแล้วพี่อะค่ะตอนนี้เนี่ยอารมณ์แปรปรวนมากเพราะแม่ๆเนี่ยตามเรากันเยอะนะคะแม่ๆทั้งหลายบอกไว้เลยค่ะวันนี้เรามีผลิตภัณฑ์มาแนะนำแพมเองเนี่ยก็กินผลิตภัณฑ์ตัวนี้อยู่เดี๋ยวเรามาเล่ากันให้ฟังนะคะตอนนี้เนี่ย MadamPam เนี่ยทำไมหน้ายังตึงอยู่ล่ะคะ <laughs> แม่ไม่ถึง40เลยรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวอีกแป๊บนึงหนูก็เหี่ยวตามแม่แล้วล่ะเดี๋ยวนะอันนี้เนี่ยใส่สร้อยไว้ก่อนพอดีว่านึกออกแล้วเหมือนอะไร <laughs> ถ้าไม่เหมือนลูกประคำก็เหมือนไอ้นี่เรื่องมนุษย์หินฟินโตน <laughs> เจอบ่อยนี่ไปงานแต่งงานเจออย่างนี้เลยแม่ใส่แบบเอาเน้นใหญ่ไว้ก่อนของแท้นะจ๊ะเซาซีนะจ๊ะบอใส่กระดังนะจ๊ะเวลาจะออกงานหรืออะไรก็แล้วแต่เวลาจะแต่งหน้าให้สวยๆเนี่ยเราต้องมีความเนียนนุ่มแล้วก็ชุ่มชื้นด้วยวิตามินนะคะดังนั้นเมื่อวานนี้ MadamPam ใช้ฟิโรเนสมาร์กตัวนี้นะคะทำให้แบบว่าเฮ้ยหน้าสวยสดใสนะคะตื่นมาในผิวพรรณเปล่งปลั่งนะคะและก่อนแต่งหน้าค่ะเราก็ใช้ผลิตภัณฑ์ทาหน้าครีมใดก็ได้นะคะย้ำว่าอะไรก็ได้แต่ขอให้มันซึมเข้าสู่ผิวนิดนึงเพราะว่าผู้หญิงที่อายุ 30 40 50 เป็นต้นไปเนี่ยมักจะมีปัญหาก็คือว่ารอยเหี่ยวย่นหนังหมองหน้าหมองคล้ำรอยเหี่ยวและเวลาทารองพื้นหนาๆเนี่ยมันก็จะไป อุดตันใต้ดวงตานะคะแล้วก็ทำให้แบบว่ารองพื้นไปเกาะอยู่แต่ตรงนั้นพอเกาะอยู่แต่ตรงนั้นปุ๊บถามสวยไหมไม่สวยค่ะดังนั้นค่ะทาครีมบำรุงให้ชุ่มนิดนึงแล้วรอให้ผลิตภัณฑ์เนี่ยซึมเข้าใบหน้าดังนั้นหน้าเราเนี่ยจะทารองพื้นแล้วสวยค่ะ เห็นสร้อยมุกแล้วนึกถึงอะไรนึกถึงมนุษย์หินฟินโตนี่อีเวลมาใส่อย่างนี้เลย <laughs> เอาไว้ตีหัวผัว <laughs> นี่ตอนนั้นไปงานแต่งแล้วนี่จำหน้าเมื่อกี้ได้ไหมที่บอกว่าให้ติ๊บ20เนี่ยมาในลักษณะรูปลักษณ์อย่างนั้นเลยเดินเข้าห้องน้ำเสร็จปุ๊บไปล้างหน้าเติมหน้าให้พี่หน่อยเติมเหี้ยอะไรล่ะคะพี่ล้างมาสักเกี้ยงขนาดนี้เนี่ยแต่งหน้าเสร็จปุ๊บให้ติ๊บ100เด้อ <laughs> อันนั้นคืออย่างนั้นเลยนะคะเราใช้รองพื้นที่เป็นแบบน้ำนะคะทาโดยการกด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 ไปอย่างนี้นะคะแตะไปให้ทั่วใบหน้าอย่างนี้แล้วก็กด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 ไปนะคะพยายามอย่าขยี้อย่างนี้นะคะยิ่งขยี้เท่าไหร่หน้าของคนแก่ก็จะเหี่ยวยับเยินเลยนะคะใครรู้ตัวว่าหนังเหี่ยวหน้าแก่นะคะถ้าเกิดว่าไม่ได้ไปหาหมอเนี่ยก็แนะนำนะคะให้ใช้อันนี้กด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 ไปนะคะดิฉันไม่เข้าใจเลยค่ะว่าก็ใส่กันได้ยังไงหนักคอชิบหายเลยค่ะแม่ขาถามแม่ก็บอกว่าใส่ปุ๊บเนี่ยคอกับตัวติดกันเลย <laughs> นี้ก็เลยต้องใส่ให้เส้นใหญ่นิดนึงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้อ่ะกดไปนะคะใช้รองพื้นชนิดน้ำนะคะอ่ะอย่างนี้นะแล้วเดี๋ยวเราใช้คอนซีลเลอร์ก็ใช้แบบน้ำเช่นเดียวกันหน้าเราจะได้ไม่เหี่ยวย่นนะคะผู้ใหญ่ห้ามทาหนาค่ะเพราะหน้าจะ crack แล้วก็แตกแน่นอนค่ะไม่สวยนะคะเอาละค่ะและสำหรับไฮไลท์ที่จำเป็นจะต้องใช้นะคะต้องสว่างกว่าผิว 1-2 เบอร์ถามว่าทำไมเราต้องใช้แบบนี้แบบเป็นน้ำๆเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยหน้าสวยหน้าใสได้มากกว่านะคะไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อใดก็ได้นะคะเน้นว่าเป็นเนื้อน้ำๆเอาแต้มไปที่ใต้ดวงตาค่ะเพราะผู้ใหญ่เนี่ยถ้าเกิดว่าใช้ผลิตภัณฑ์ที่แห้งเนี่ยผิวผู้ใหญ่ก็จะแห้งอยู่แล้วพอแต่งหน้าไปแต่งหน้ามาเป็นสังขยาบ้างละเป็นคราบบ้างละซึ่งมันแตกต่างกับผิวเด็กนะคะผิวเด็กเนี่ยทาอะไรก็สวยค่ะแต่หน้าหนังไก่แบบ MadamPam เนี่ยทาอะไรก็พังค่ะบางทีเนี่ยไปก็แต่งหน้าพลาดบ้างอะไรบ้างแต่ว่าหลังๆนี่ไม่ค่อยพลาดแล้วเพราะอะไรไม่ค่อยแต่งหน้า <laughs> แล้วก็แต่งแต่งแต่งไปอย่างนี้ทาไปอย่างนี้นะคะใต้ตาร่องแก้มและก็โหนกคิ้วเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันก่อนพอดีว่ามีแม่แม่ทั้งหลายเนี่ย30-40แล้วเป็นวัยหมดประจำเดือนซึ่ง MadamPam เองเนี่ยก็เหมือนกับคนที่หมดประจำเดือนเพราะไม่สามารถสร้างฮอร์โมนเพศหญิงได้ดังนั้น MadamPam เลยกินนี่เลยค่ะฟิโลเน่นี่ทุกวันตอนเช้านะคะหลังอาหาร10นาทีแพมก็จะกินตัวนี้อยู่ซึ่งถามว่ามันช่วยอะไรได้บ้างเพราะตอนนี้เนี่ยแพมเนี่ยฮอร์โมนเพศชายกับฮอร์โมนเพศหญิงเนี่ยมันตีกันอยู่ซึ่งตอนนี้เนี่ยร่างกายแพมเนี่ยไม่สามารถที่จะสร้างฮอร์โมนเพศหญิงได้ดังนั้นเราก็ต้องกินผลิตภัณฑ์เนี่ยฟิโลเน่เนี่ยตัวนี้เนี่ยช่วยเพื่อที่ทำให้หน้าเราเนี่ยดูสวยแล้วก็ไม่เหี่ยวย่นและผู้หญิงที่แบบว่าหน้าเหี่ยวหน้าย่นเพราะอะไรฮอร์โมนในร่างกายไม่ผลิตจ้าพอหลังจากมีลูกแล้วหน้าก็จะเหี่ยวร่างกายก็จะทรุดโทรมนั่นนู่นนี่MadamPam เกิดอาการอย่างนี้หมดเลยรวมถึงอารมณ์แปรปรวนด้วยดังนั้นผลิตภัณฑ์ฟิโลเน่ตัวนี้เนี่ยคือฮอร์โมนที่สามารถกินได้ทั้งผู้หญิงกระเทยนะคะกินได้หมดเลยและผู้หญิงวัย60สมควรกินอย่างยิ่งมีฮอร์โมนเพศหญิงนะคะเป็นฮอร์โมนเอสโตรเจนน่ะจากธรรมชาตินะคะทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเราสวยมากยิ่งขึ้นความสวยอย่างเดียวไม่เพียงพอสุขภาพร่างกายเราเลือดลมก็ไหลเวียนแข็งแรงด้วยและถามว่าผู้หญิงตัดมดลูกกินได้ไหมคะกินได้ค่ะฟิโลเน่ฟิโลเน่กินได้หมดค่ะถามว่ากินแล้วจะสวยเหมือนโยชิไหมคะถ้ากินตั้งแต่อายุ10กว่านี่สวยแต่ถามว่าละมุนนีได้ไหมละมุนแต่ถามว่าแก่ขนาดนี้แล้วไม่สวยเท่าโยชิได้ไหมไม่ได้ค่ะแต่ทำให้เราดูดีขึ้นได้ค่ะ และหลังจากนั้นนะคะเราใช้แป้งฝุ่นยี่ห้อใดก็ได้ย้ำว่ายี่ห้อใดก็ได้ที่เป็นสีเนื้อเนื้อแบบนี้นะคะสำหรับทานงทาหน้าอะไรก็ว่าไปอารทาไปให้ทั่วใบหน้านะคะสำหรับวันนี้เนี่ยเราใช้ของแบรนด์ใหม่มันออกมาชื่อว่าริคุนะคะตัวนี้เนี่ยมันบางแล้วก็ใสแล้วก็ที่สำคัญค่ะเป็นเนื้อ matte เรา happy ตรงที่ว่ามันเป็นเนื้อ matte นะคะเหมาะกับแม่ๆที่แบบว่าหน้าเป็นฝ้าเป็นกระเป็นด่างเป็นดำนั่นนู่นนี่สารพัดเอาทาไปอย่างนี้ทาไปนะคะถามว่าข้อดีของการใช้แป้งฝุ่นคืออะไรคะเราจะบอกไว้เลยว่าเทคนิคการใช้แป้งฝุ่นเนี่ยมันเหมาะกับการใช้กับรองพื้นทำให้หน้าเราเนี่ยเนียนแล้วก็สวยแล้วก็ไม่แครกไม่แตกระหว่างวันเหมาะกับคนหน้ามันรวมถึงคนหน้าแห้งด้วยเช่นเดียวกันนะคะเอาทาไปค่ะหน้าจะได้ไม่เหี่ยวไม่ย่อนไม่แบบว่ายับเยินนะคะทาไปค่ะกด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 ไปแต่ถามว่าผิวพรรณของเราเนี่ยควรจะบำรุงด้วยอะไรอย่างเดียวทาไม่เพียงพอค่ะต้องกินฟิโรเน่ด้วยหน้าเราจะได้แบบว่าสวยๆเป๊ะๆปังๆแม่ๆทั้งหลายเนี่ยควรซื้อมากินนะคะเพราะว่ามันช่วยปรับสมดุลในร่างกายให้แบบว่าผู้หญิงที่แบบว่ามีอายุมากแล้วก็ไม่สามารถสร้างฮอร์โมนไม่สามารถสร้างคอลลาเจนสร้างได้แต่ซิลิโคนโดยเฉพาะการใช้เงิน <laughs> ดังนั้นไปหาคอลลาเจนกันได้จากท้องทะเลลึกแต่ว่าเราไม่ต้องไปตรงไหนมากค่ะเรากินฟิโลเน่ก็ช่วยได้นะคะ1เม็ดหรือ2เม็ดก็ได้ต่อวันนะคะย้ำว่าแต่จริงๆอะแพมกิน2เม็ดนะ มันช่วยได้จริงๆนะคะทำให้แบบว่าผิวพรรณเราเปล่งปลั่งแล้วก็สดใสมากยิ่งขึ้นและหน้าไม่เหี่ยวเพราะอะไรเราทารองพื้นแล้วทาแป้งฝุ่นค่ะแต่ถ้าทาแป้งแข็งเลยหน้าแครกค่ะไม่รอดค่ะแม่จะดูแก่กว่าเดิมนะจ๊ะ และหลังจากนั้นนะคะเรามาใช้แปรง6ชิ้น900 บาทค่ะขอบอกไว้เลยว่ามันดีงามพระราม8เพราะอะไรคะเป็นคนน้ำมันช้างแบบหมอดโอ้ยหามาได้ MadamPam จินตนาการเหลือเกินเดี๋ยวเรามาใส่ไฮไลท์ด้วยแป้งแข็งแล้วก็ทำให้หน้าสวยทนทั้งวันด้วยแป้งชีคอสเมติกนะคะบอกไว้เลยว่าตัวนี้เนี่ยก็เนียนกริบมากเช่นเดียวกันใส่เป็นไฮไลท์ค่ะใต้ดวงตาค่ะแม่ๆทั้งหลายเนี่ยอย่าลืมใส่ไฮไลท์ใต้ดวงตาเยอะๆหน่อยนะคะด้วยแป้งนะคะย้ำว่าแป้งค่ะแต่ถามผลิตภัณฑ์ตัวไหนใช้ได้ค่ะก็ใช้ชีเนี่ยแหละค่ะมันเลิศถามไปว่าเพราะอะไร 1 เนียน 2 ติดทน 3 กันน้ำค่ะเพราะว่าที่เราให้แนะนำว่าให้ทาใต้ดวงตาเพราะอะไรเพราะว่าใต้ดวงตาเรามีน้ำซึมอยู่บ่อยๆและแม่ๆทั้งหลายค่ะตาเปียกตาแฉะกันตลอดเวลาน้ำตาไหลซึมซึ้งลูกจะมีผัวลูกจะมีเมียแต่ถามว่าดีใจเพราะอะไร <laughs> ได้ซองลงทุนไปเยอะแล้วก็ต้องได้ซองบ้างอะไรบ้างนะคะแม่ๆทั้งหลายเราก็ต้องสวยๆกันนิดนึงกินฟีโลเน่เนี่ยทำให้แบบว่าสายตาเราเนี่ยดู bright ดูปิ๊งมากขึ้นนะคะแต่ถามว่ามองเห็นชัดขึ้นไหม เท่าเดิม <laughs> แต่ถ้าอยากหน้า bright นี่เลยค่ะชีคอสเมติกค่ะเราใช้ contour หรือว่า shading นะคะวันนี้เราเลือกใช้ของนาเพราะว่าอะไรเพราะว่าผู้ใหญ่ที่แบบว่ามีความรู้สึกว่าหน้าค่อนข้างเหี่ยวหน้าเราเนี่ยถ้าใช้ของถูกเนี่ยมันจะไม่ค่อยเกาะเพราะว่าอะไรเพราะผลิตภัณฑ์ที่แบบราคาเบาๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยเกาะนะคะและพยายามหลีกเลี่ยงที่จะใช้แบบพวกเนื้อครีมแบบเนื้อ stick เนื้อเป็นแท่งๆอย่างนี้นะคะสำหรับผู้ใหญ่ห้ามค่ะเพราะมันจะเป็นคราบๆตามรอยย่นของหน้าและรูขุมขนที่บานเหมือนของ MadamPam <laughs> ก็ใช้อย่างนี้ไปนะคะก็แนะนำนะคะไปเลือกหากันดูไม่ว่าจะเป็น Dior หรือว่าของนานะคะวันนี้เราเลือกใช้ของนาหน่อยละกันเพราะอะไรไม่ได้ใช้เลยนะคะฟาดไปค่ะที่พวงแก้มนะคะ ทาไปค่ะให้คละคลุ้งให้ฟรุ้งฟริงนะคะไม่ต้องทาอะไรที่เป็นเงาๆนะคะถามว่าทาอะไรเป็นเงาๆแล้วรอดไหมไม่รอดนะคะบางทีเนี่ยน่าสงสารมากพังค่ะแม่บางคนเนี่ยอยากจะวาวๆพอวาวๆเสร็จปุ๊บยิ่งไปเน้นความยับของใบหน้านะคะแนะนำว่าพยายามทาแป้งให้บางแต่ว่าให้ปกปิดเป็นเฉพาะจุดไปนะคะอย่างนี้ดู แกนจมูกยังไม่มาเลยแม่หายใจทางไหนคะหายใจทางเหงือกค่ะลูกแต้มไปนะคะลากตั้งแต่หัวคิ้วยันปลายจมูกเลยนะคะแล้วค่อยเกลี่ยให้เนียน ดูอย่างนี้เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เกลี่ยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะดูเป็นคราบๆแล้วมันจะดูไม่ธรรมชาตินะคะและอย่าง MadamPam คิดว่าธรรมชาติเหรอคะโธ่ จ้าอีสวยธรรมชาติแกนจมูกเนี่ยมาจากไหนคะอ๋อกระดูกซี่โครงค่ะธรรมชาติค่ะโอ้นะคะยอมเถอะค่ะแต้มไปค่ะแต้มไปค่ะเดี๋ยวกูจะบอกว่าของกูก็ธรรมชาติถามว่าทำไมอ๋อกระดูกไก่ค่ะ <laughs> ไม่ใช่ซิลิโคนทาไปอย่างนี้ทาไปค่ะเห็นไหม ให้มีเฉดดง shading บ้างหน้าแม่ๆทั้งหลายเนี่ยเหี่ยวแก่ยับเยินกันหมดแล้วนะคะก็ต้องพยายามช่วยนิดนึงแต่ถ้าผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่ช่วยได้คืออะไรคะฟีโรเน่ค่ะมีทั้งขนาด10 เม็ดและ30 เม็ดก็มีอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปถ้าอยากได้เยอะๆก็ซื้อหลายๆกล่องแค่นั้นเองค่ะซื้อได้ทั้งออนไลน์และ EVEANDBOY ค่ะไปตามหากันดูนะคะ และเมื่อเรามาถึงดินสอเขียนคิ้วถามว่าแม่ๆที่แบบว่าหน้าเหี่ยวๆหนังตาเหี่ยวๆอะไรอย่างนี้เนี่ยเราจะแต่งหน้าอย่างไรบอกไว้เลยค่ะแม่ๆขาแม่ดึงกระชากหางคิ้วอย่างนี้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าหมอดึงให้แล้วเนี่ย <laughs> ไม่ต้องดึงแล้วค่ะมันจะเขียนง่าย แนะนำว่าดินสออย่างนี้เนี่ยควรมีไหมควรมีแต่ถามว่าถ้าแม่ๆทั้งหลายที่หน้าเหี่ยวๆเนี่ยจะใช้ยังไงแพมแนะนำนะคะให้ใช้แบบว่าก้านใหญ่นิดนึงนะคะและก็แบบเนื้อไม่แห้งมากเพราะแพมสังเกตนะเวลาแพมแต่งหน้าให้กับลูกค้าที่มีอายุเนี่ยใช้ดินสอก้านเล็กๆเนี่ยทำไมรู้ไหมพอเขียนไปอย่างเงี้ย หักเพราะอะไรผิวคนที่อายุมากเนี่ยขาดความชุ่มชื้นอย่างหนักผิวเขาจะแห้งแล้วพอเราใช้ความกดที่รุนแรงเนี่ยมันจะหักเร็วกว่านะคะเราใช้เขียนเป็น guideline ใต้โครงคิ้วได้อย่างนี้นะคะให้เขียนไปอย่างนี้ได้ค่ะแล้วคนผู้ใหญ่เนี่ยที่เป็นผู้ใหญ่เลยเนี่ยก็จะขนคิ้วน้อยพอขนคิ้วน้อยเสร็จปุ๊บเราไม่ควรใช้ดินสอเขียนคิ้วที่ดำมากจนเกินไปถามว่าเพราะอะไรล่ะคะ MadamPam เปลืองค่ะ <laughs> โอ้ยไม่ใช่คิ้วมันจะลอยเป็นเสือเพ่นให้ใช้หัวอย่างนี้นะคะเนี่ยให้ก้านใหญ่นิดนึงนะคะแล้วคราวนี้ก็เขียนไปสิคะแล้วก็คราวนี้เราก็ดึงอย่างนี้แล้วเราก็เขียนค่ะเราก็จะได้โครงคิ้วที่แบบว่าสวยแล้วก็ชัดมากยิ่งขึ้นแต่ว่าก้านใหญ่ๆอย่างนี้เนี่ยแม่ๆขาวิธีเขียนให้ธรรมชาตินะคะเขียนเข้าไปอย่างนี้ก่อนค่ะแต่ตอนนี้เนี่ยเป็นคราบเต็มไปหมดเลยเพราะอะไรไอ้ก้านใหญ่ๆอย่างนี้มันจะเป็นคราบๆเราใช้นี่ไอ้หัวที่เป็นแบบว่าหัวแปรงเนี่ยที่ว่าเป็นหวีๆเนี่ยหวีขนคิ้วด้วยก็ดีนะคะเพราะว่าอะไรมันจะได้ไม่เป็นก้อนนะคะดูนี่เปิดอย่างนี้แล้วหวี อย่างนี้นะคะคิ้วแม่จะได้รอดค่ะเราจะได้สวยแล้วก็อยู่รอดปลอดภัยนะคะรูปเราจะไม่ทำร้ายเราในอนาคตอย่างแน่นอนค่ะแม่ขา อย่างนี้นะจ๊ะ และหลังจากนั้นนะคะเราก็ใช้พู่กันหัวตัดนะคะย้ำว่าเป็นพู่กันหัวตัดนะคะมาใช้กับนี่ฝุ่นปัดคิ้วค่ะเดี๋ยวเราจะต้องทำความเข้าใจกันอีกนิดหนึ่งเพราะว่าฟิโลเน่เนี่ยเขาทำการตลาดให้แต่กระเทยผู้หญิงที่ว่าอยากจะสวยเนี่ยกินแต่ที่สำคัญเนี่ยเราบอกไว้เลยว่าผู้ใหญ่เนี่ยเหมาะกับการกินอย่างมากเพราะว่าอะไรแม่ๆทั้งหลายคะควรจะกินเพราะว่าบางทีเนี่ยพอเราอายุมากขึ้นเนี่ยเราสร้างฮอร์โมนเองไม่ได้เราสร้างได้แต่เงินซึ่งเงินก็สามารถสร้างความสวยให้เราได้ดังนั้นเนี่ยเราก็ใช้ฟิโลเน่เนี่ยเพิ่มเติมความสวยได้ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ที่ MadamPam แนะนำเนี่ย MadamPam ใช้เองหมดตลอดเพราะอะไรคะกลัวทัวร์ลง <laughs> ใช้ฝุ่นปัดคิ้วปัดไปอย่างนี้นะคะแล้วแม่ๆทั้งหลายที่บอกว่าหน้าแห้งมากเลยไม่มีความชุ่มชื้นใดบนใบหน้าพร้อมถึงรู้ก็ไม่มีความชุ่มชื้นเลยกินฟิโลเน่ต่อไปทำให้แบบว่ารูฮีชุ่มชื้นเหรอคะอ๋อเปล่าค่ะทำให้หน้าเนี่ยสวยมากยิ่งขึ้นแต่งหน้าแล้วติดมากยิ่งขึ้นค่ะอ้าวแค่นั้นเองเหรอคะแล้วทำไงให้ฮีชุ่มน้ำล่ะคะอ๋อเอาน้ำฉีดเข้าไปเลยค่ะ <laughs> ยีชุ่มแน่นอนค่ะแต่ถามว่าอยากจะชุ่มนานๆก็ทำไงคะอ๋อไม่ต้องเช็ดค่ะ <laughs> เปียกอุ๊ยตายแล้วแม่คะเดี๋ยวยีเป็นเชื้อราค่ะไม่ได้ค่ะเช็ดด้วยนะคะแต้มไปอย่างนี้ค่ะขยี้ขยี้ไปอย่างนี้ และอีกอย่างหนึ่งถ้าใครบอกว่าแป้งที่ซื้อมาเนี่ยมันไม่ค่อยซึมซับเข้ากับหน้าคุณก็สามารถใช้ทิชชู่เปียกนะคะวางแปะบนใบหน้าไปเลยแล้วหน้าคุณจะเนียนนุ่มชุ่มชื้นหรือไม่งั้นก็คุณเติมน้ำให้ผิวด้วยการใช้น้ำแร่สเปรย์เนี่ยฉีดไปให้ทั่วใบหน้านี่จะเป็นขวดๆอย่างนี้นะคะฉีดไป แล้วแป้งก็จะซึมซับเข้าสู่ใบหน้าอย่างแน่นอนค่ะรอยแครกรอยด่างก็จะ รอยแครกรอยด่างหายไปแต่มอเตอร์ไซค์มาแทน และหลังจากนั้นนะคะเรามาใช้ลิปสติกในการทาเป็น base ทาตาเพราะว่าการที่ผู้ใหญ่เนี่ยแก่แล้วอายุมากแล้วนะคะก็จะมีปัญหาเรื่องตาหมองคล้ำตาดำแล้วก็มีปัญหาค่อนข้างเยอะแนะนำนะคะให้ใช้รองพื้นหรือว่าอายแชโดว์หรือว่าอะไรที่เป็นเนื้อครีมหรือใช้ลิปสติกเนี่ยแหละค่ะสีน้ำตาลแดงๆเนี่ยทาไปที่เปลือกตาวันนี้เราใช้สีเบอร์อะไรวะ04นะคะของมิลเล่ทาไปที่เปลือกตาทาไปให้เป็นเนื้อแบบว่าเฮ้ยเนียนๆเข้ากับลูกตานิดนึงทาไปอย่างนี้แล้วใครที่แบบว่าตาเหี่ยวตาย่อนตายับเนี่ยพยายามอย่าใช้อะไรที่เป็นเงาๆนะคะตามจะยิ่งเหี่ยวเข้าไปใหญ่นะคะและรอยหมองคล้ำใต้ดวงตาเนี่ยถามว่าเราทาลิปสติกเนี่ยช่วยได้แค่หายไปนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะแบบว่าตาสวยสดใสชุ่มชื้นเนี่ยแนะนำนะคะให้เอาช้อนเนี่ยไปแช่ตู้เย็นแล้วพอเลือดที่ข้างๆใต้ดวงตาเนี่ยมันจะแบบว่าพอข้างแล้วตาจะหมองจะคล้ำนะเวลาคนแก่ๆเป็นเนี่ยก็เอาไปแช่ในตู้เย็นพอแช่ตู้เย็นตื่นมาปุ๊บแปะที่ดวงตาพอแปะที่ดวงตาตื่นมาโอ้โหโลกสดชื่นตาก็ไม่บวมด้วยเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็นี่แม่ๆทั้งหลายคะนอนหมอนสูงค่ะช่วยได้จริงๆนี่คือเรื่องจริงไม่ได้เลยค่ะและถ้าเกิดว่ากินฟีโดเน่ช่วยด้วยเนี่ยหน้าเราก็จะสวยกระจ่างใสทั้งร่างกายทั้งภายนอกและภายในว้าปิดไฟปุ๊บจิ๋มเรืองแสงได้ <laughs> เกินจริงแล้วไม่ใช่พูดเล่น และสีที่ใช้นะคะกรุณาค่ะหลีกเลี่ยงสีดำก่อนนะคะเรามาใช้สี3สีนี้แล้วกันในการแต่งหน้านะคะดูเราใช้อายแชโดว์เนี่ยสีน้ำตาลเนี่ยทาทับไปเพราะว่าถ้าเกิดว่าใช้สีดำเนี่ยหนึ่งผู้ใหญ่กลัวตาดุแน่นอนค่ะทาไปอย่างนี้นะคะแม่ขาขอใช้สีเนื้อ matte เท่านั้นย้ำว่าสีเนื้อ matte เท่านั้นแล้วขยี้ไปค่ะขยี้ขยี้ขี้โยนไปค่ะด้วยขนแปรงขนน้ำมันช้างแมมมอสนะคะแต่ถ้าเกิดว่าตาเหี่ยวตาช้ำตาย่ำตาหยองตาสมอง <laughs> ตาอะไรก็แล้วแต่ดึงขึ้นมานิดนึงเพราะว่าอะไรชั้นตาหนังตาตกมีวิธีแก้ไงคะเอาติดสติกเกอร์ได้ค่ะแต่พี่ไม่อยากติดสติกเกอร์ทุกวันนะคะไปหาหมอนะคะจบข่าวค่ะรู้เรื่องแต่ถ้าอยากสวยจากภายในก็อะไรคะฟีโรนี่ บางทีเนี่ยแต่งหน้าให้สวยๆไปเลยเอาให้สวยกว่าลูกสะใภ้ นี่แล้วใครที่เป็นลูกสะใภ้อยากเอาใจแม่ผัวซื้อฝากแม่ผัวบ้างนะคะไม่ใช่ดูแลแต่แม่ตัวเองแม่ผัวกับแม่ตัวเองก็เหมือนกันนะคะถ้าเกิดว่าแม่ผัวใครเนี่ยบอกว่าร้ายมากเลยไม่รู้เมื่อไหร่มันจะตายไปสักทีไม่เอาค่ะเราอย่าคิดอย่างนั้นค่ะเพราะยิ่งแช่งก็จะยิ่งอยู่ค่ะอุ้ย ไม่ได้ห้ามให้อยู่กันอย่างมีความสุขเนี่ยดีที่สุดแต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยู่ร่วมกันไม่ได้ก็แยกครอบครัวออกมาเลยนะคะแค่นั้นเองนะคะการคิดดีทำดีเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยได้รับแต่สิ่งดีๆนะคะสู้ๆค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะแต่ถ้าอยากสวยซื้อฟิโรเน่ค่ะแต่ถ้าอยากสวยมากแต่งหน้าสวยอะไรคะดู MadamPam ค่ะ และหลังจากนั้นนะคะใช้สีน้ำตาลดำค่ะจิกไปบริเวณหางตาค่ะแล้วก็ขยี้ไปอย่างนี้นะคะถามว่าถ้าเกิดว่าในกรณีที่ผู้ใหญ่ที่น้ำตาไหลเยอะๆเลยเนี่ยมักจะมีปัญหานะคะบางคนเนี่ยผู้ใหญ่บางท่านเนี่ยไปตัดหนังตามาพอตัดหนังตาเนี่ยหมอตัดเยอะเกินตาเหลือกขึ้นมาอย่างนี้นะคะก็จะมีปัญหาก็แนะนำว่าให้ใช้อายแชโดว์นะคะที่เป็นดินสอเขียนขอบตาแบบเนื้อครีมนะคะเขียน inliner ไปด้วยรูปแบบของการเหลานะคะเราก็จะเหลานิดนึงนะคะอันนี้ของ Wet n Wild เรามาทาไปที่เปลือกตานะคะแนะนำว่าให้ใช้อายไลเนอร์แบบอย่างนี้เพราะแม่ๆทั้งหลาย หมดใส่จ้ะรอก่อนเดี๋ยวกูมีปัญญาย้ายไปเมื่อไหร่นะ <laughs> ตามกูไปสิแน่จริงอ่ะ เราเขียนนะคะอายไลเนอร์อย่างนี้เพื่อที่ว่าทำให้ตาเราเนี่ยสวยแล้วก็ดูคมและแม่ๆทั้งหลายเนี่ยที่ว่าน้ำตาหลงน้ำตาไหลอย่างเงี้ยเวลาเราเขียนใต้ตาปุ๊บเนี่ยเขียนเล็กน้อยถึงปานกลางพอนะคะเขียนเฉพาะหางตาอย่างนี้พอเวลาน้ำตาไหลเนี่ยมันจะได้ไม่ด่างแต่ถ้าเกิดเราใช้แบบเป็นเมจิกเนี่ยตาเปียกๆชุ่มๆนะคะทายังไงถึงบอกว่าเป็นอายไลเนอร์กันน้ำก็เถอะเปียกชุ่มปุ๊บยังไงมันก็ไม่เกาะนะคะมันต้องใช้เวลาเซ็ตตัวช่างทั้งหลายทั้งปวงค่ะมีการบ่นหลายคนบ่นมาบอกว่า MadamPam คะเนี่ยไปแต่งแม่ๆมาน้ำตาไหลตลอดเลยค่ะแม่จะดีใจอะไรนักหนาอ้าวเขาลูกเขาได้ซองเยอะไงเขาก็ดีใจพอดีใจแล้วก็อะไรอย่างนั้นเราเป็นช่างแต่งหน้าเราห้ามบ่นค่ะเพราะอะไรคะแม่ๆทั้งหลายเนี่ยเขาก็อยากสวยที่สุดเขาเลยจ้างเราเรามีหน้าที่ทำอะไรคะมีหน้าที่ทำให้สวยนะคะรับเงินมาแล้วไม่ว่าเขาจะให้มากให้น้อยแต่ถ้าทำดีเนี่ยก็มีชัยไปกว่าครึ่งเพราะว่าอะไรอย่างน้อยๆคนก็ชมว่าสวยและก็เราก็จะได้มีโอกาสรับงานต่อไปนะคะเราใช้สีน้ำตาลเข้มค่ะทาทับสีดำไปนะคะแล้วก็เบรนขึ้นไปอย่างนี้ถามว่าเพราะอะไรมันจะทำให้ตาเราเนี่ยดูสวยมากยิ่งขึ้นนะคะและแม่ๆทั้งหลายเนี่ยก็จะดูตามีมิติสวยขึ้นมาเลยนะคะแนะนำว่าหลีกเลี่ยงสีดำนะคะเนี่ยทาไปอย่างนี้แล้วหางตรงหางตาเนี่ยถามว่าถ้าเกิดว่าแม่เขาตาใหญ่มากเนี่ยไม่ต้องใส่หางตรงหางตาเยอะนะคะไม่ได้เดินแฟชั่นโชว์ค่ะไม่ใช่งานกาล่าดินเนอร์ผ้าไหมที่งานกาชาด <laughs> แล้วทาไปอย่างนี้ด้วยนะคะใต้ตาด้วยถามว่าต้องทาเพราะอะไรเพราะว่าเราจะต้องใช้ฝุ่นเนี่ยเซ็ตตัวนิดนึงเดี๋ยวพอน้ำตาไหลออกมาปุ๊บน้ำมันน้ำมึนอะไรอย่างนี้ออกมาอีกเนี่ยมันจะทาไม่ติดนะคะให้แนะนำว่าให้ทาไปเลยค่ะทาไปก่อนค่ะเดี๋ยวอ่อนเอง แม่บอกว่าไม่เข้มมากนะไม่เข้มมากแม่คะพอเข้าไฟเหลืองปุ๊บถ่ายเห็นแต่รูจมูกค่ะ <laughs> ไม่รอดนะคะแม่เจ้าสาวต้องสวยนิดนึงอะไรเงาๆอย่าไปใส่เยอะนะคะแม่จะไม่รอดค่ะและหลังจากนั้นนะคะเวลาเราใส่อายแชโดว์แบบว่า glitter อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะใช้แบบว่าเป็นน้ำๆอย่างนี้นะคะเป็นเนื้อเจลแล้วก็เอาพู่กันแตะแล้วก็ไปทาที่เปลือกตาเล็กน้อยค่ะอย่าทาเยอะเพราะว่าอะไรยิ่งใส่เยอะยิ่งบวมแต่ถ้าเกิดว่าใช้อายแชโดว์ที่แบบว่ามีความแบบว่าวิงวิงเยอะเกินไปก็ยิ่งบวมนะคะดังนั้นเนี่ยใช้เฉพาะจุดพอนะคะนี่อย่างนี้แล้วเราจะควบคุมขนาดได้นะคะว่ามันจะอะไรยังไงเพราะตอนกลางคืนเนี่ยบางทีชุดเว็บมาปักเลื่อมค่ะเลื่อมค่ะถามว่าดูอะไรอยู่คะอ๋อแดนเซอร์อภาพรค่ะ แช่บะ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 เหมือนนะ <laughs> ดูอย่างนี้ค่ะจะได้มีความแพรวๆสวยๆนะคะ และสำคัญที่สุดก็คือว่าหน้าแม่ๆทั้งหลายเนี่ยก็จะแห้งแตกระแหงนะคะแนะนำว่าเวลาปัดแก้มเนี่ยถ้าเกิดว่าปัดไม่ติดจริงๆหรือว่าใช้ปัดแก้มที่แบบว่าราคาเบาๆเนี่ยมันก็จะมีฝุ่นค่อนข้างเยอะใช่ไหมคะแนะนำค่ะฉีดน้ำแร่ไปก่อน แล้วพอหลังจากนั้นคุณก็ใช้นี่เลยค่ะพู่กันแล้วก็มาแตะนะคะอย่าบอกว่าหน้าแม่ๆเขาไม่ดีค่ะเราต้องใช้นะคะเราต้องใช้สีส้มๆก่อนปัดไปก่อนปัดไปก่อนเดี๋ยวก็อ่อนเองเพราะอะไรหน้าแม่ๆทากันไม่ค่อยติดนะคะปัดไปที่โหนกแก้มค่ะปัดให้สูงกว่าโหนกแก้มนิดนึงก็ได้เพราะว่าอะไรเพราะการปัดแก้มให้สูงกว่านิดนึงเนี่ยมันจะทำให้แม่เนี่ยดูเด็กดูแก้มยกกระชับมากยิ่งขึ้นอย่าห้อยมากจนเกินงามนะคะและหลังจากนั้นค่ะพอปัดสีส้มเสร็จใช่ไหมใช้สีชมพูค่ะเพิ่มความสดใสค่ะด้วยนี่เลยค่ะทาง1ถาด150 บาทเอง <laughs> ใช้แบบว่าโทนชมพูส้มๆปัดไปบนโหนกแก้มตรงนี้น่าจะได้ดูใสๆนิดนึงนะคะย้ำเหมือนเดิมว่าใช้สีเนื้อแมทนะคะและหลังจากนั้นค่ะค่อยเอานิ้วแตะสีเนื้อเงาแล้วก็แต้มไปตรงโหนกแก้มนิดนึงแค่นี้พอแล้วใสๆหวานมากจ้ะแม่ แต่งไปแต่งมากูเป็นแม่ฮายอาภาพรแล้วค่ะแล้วขนตาที่ติดเนี่ยเราจะติดปลุกความเป็นหรี่ในตัวคุณได้ไหมคะแม่เจ้าบ่าวห้ามเป็นหรี่ค่ะติดขนตาค่ะชี้ๆได้นะคะแต่เลือกเบอร์เบาๆค่ะแล้วก้านเนี่ยขอเป็นก้านด้ายนะคะไม่เอาก้านเอ็นอะไรอย่างนี้นะคะเพราะเป็นเอ็นเนี่ยบางทีเนี่ยแม่ๆจะระคายเคืองตาได้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าอยากสวยสดใสนี่แหละค่ะแดกฟีโรเน่ไปค่ะแต่งหน้าอะไรก็สวยค่ะเพราะอะไรคะถ้าสุขภาพจิตดีอารมณ์ดีความเป็นแม่ผัวที่ดีก็จะเกิดขึ้น นี่ติดไปเลยค่ะนี่อย่างนี้MadamPam คะแต่งคนแก่ได้ไหมคะได้ค่ะก็นี่แหละค่ะแก่ได้แค่นี้นะคะแล้วแต่เบ้านะคะหมดไปเยอะแล้วค่ะกว่าจะได้ขนาดนี้นะคะ ดูนี่เห็นปะ และหลังจากนั้นนะคะเราก็มาทาลิปสติกเพราะแม่ๆเนี่ยเขาจะชอบสีสดใสนิดนึงแต่มีปัญหาคือปากแห้งยับนะคะถ้าเกิดว่าเราไม่อยากปากแห้งยับนะคะก็กินฟีโรเน่ก็ช่วยได้เช่นเดียวกันนะคะเพราะว่ามันจะไม่เป็นพิษต่อตับต่อไตอย่างแน่นอนเพราะว่าหลายคนก็คงรู้ว่า MadamPam เป็นโรคความดันสูงใช่ไหมคะผลิตภัณฑ์ฟีโรเน่มันช่วยได้นะคะเพราะมันมา มันมาจากอะไรธรรมชาติไม่อันตรายอย่างแน่นอนค่ะอ่ะเรากินไปแล้วใช่ไหมคะเราก็มาแนะนำ trick ดีกว่าว่าการจะทาปากอย่างไรไม่ให้ตกร่องไม่เหี่ยวไม่ย่อนก่อนอื่นนะคะแนะนำนะให้ใช้ลิปสติกเนื้อ matte เนื้อ matte แห้งๆนะคะแต่ถามว่าของเอเต้เนี่ยค่อยทาทับนะคะเพราะอะไรข้อเสียของเอเต้คือมีน้ำมันค่อนข้างเยอะมันทำให้แบบว่าเฮ้ยเนียนนุ่มชุ่มชื้นก็จริงแต่ซึมอยู่ข้างปากนี่ซึมขึ้นเป็นร่องนะคะกรุณาค่ะเขียนขอบปากก่อนด้วยนี่เลยค่ะลิปสติกเนื้อ matte ค่ะ อย่างนี้แล้วแม่ๆเนี่ยห้ามปากนูดมากนะคะบางทีเนี่ยปากอมบ๊วยพออมบ๊วยเสร็จปุ๊บใส่เครื่องเพชรแน่นใช่แล้วถามรอดไหม ไม่รอดนะคะ เนี่ยแล้วรอให้แห้งพอรอให้แห้งเสร็จปุ๊บเนี่ยเราค่อยได้เราได้จิบน้ำชาได้อะไรได้นะคะ และที่สำคัญนะคะอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าผู้ใหญ่พออายุมากๆปากมันจะงุ้มเข้าไปข้างในนะคะถ้าใครปากค่อนข้างเล็กเนี่ยทาให้ล้ำมากว่าปากจริงนิดนึงค่ะเราจะได้ดูเด็กแล้วก็ดูสวยนะคะ อันนี้เนี่ยบอกเล่าจากประสบการณ์จริงที่ทำมันมาเลยนะคะคุณขาและหลังจากนั้นค่ะใช้สีชมพูอ่อนก็ได้นะคะถ้าอยากอ่อนนะคะไฮค่ะอ่อนแล้วเหรอแม่ได้แค่นี้แหละ ลูกสะใภ้ดูไว้แต่งหน้าแม่ผัวบ้างแม่ผัวจะได้รักนะคะดู ผู้ใหญ่ชอบสีอะไรคะสีบานเย็นอย่างนี้แหละ เอาละค่ะและอีกหนึ่งเคล็ดลับนะคะถ้าเรารวบผมตาเราก็จะตึงไปด้วยแต่ถามว่าถ้าใครมีความไม่มั่นใจในหน้าผากตัวเองนี่เลยค่ะ Hair Shadow ค่ะ1ชิ้น300 บาทค่ะแต้มไปเลยค่ะทาถูทาถูหน้าผากเราก็จะสวยอิ่มฉ่ำมงเลยนะคะแม่ขาแต้มไปค่ะแล้วก็ขยี้ขยี้เลยค่ะแล้วฟิโลเน่ล่ะคะช่วยให้ผมดกดำไหมคะฟิโลเน่ช่วยให้ทำให้สวยนะคะแต่ไม่ได้ช่วยเรื่องผมดกนะคะแต่ถ้าเกิดว่าฮอร์โมนเราดีเนี่ยมันก็ลดอาการผมร่วงเช่นเดียวกันนะคะฟิโลเน่สวยได้มีผัวแน่กับMadamPamค่ะ <laughs> แต่ถ้าอยากได้ Hair Shadow ซื้อเลยค่ะกับMadamPamค่ะใครเป็นตัวแทนขายฟิโลเน่มาบอกเลยนะเดี๋ยวแม่ๆถามกันแน่ซื้อที่ไหนคะซื้อที่ไหนคะซื้อออนไลน์ก็มีนะแม่มีลูกสะใภ้ในจิกหัวให้มันซื้อให้ บอกว่าถ้าไม่นั้นเดี๋ยวยึดผัวคืนและที่สำคัญไม่ให้อะไรด้วยรู้ไหมไม่ให้มรดกจ้ะ เอาละค่ะตอนนี้ก็แต่งหน้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะถ้าใครเนี่ยชอบทริคในการแต่งหน้าในครั้งนี้ก็ไปเลือกแต่งกันได้เลย adapt สีกันได้เลยค่ะไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกค่ะแต่ที่รู้ๆความสวยเนี่ยMadamPamส่งต่อให้คุณได้ถึงบ้านอยากได้ฟิโรเน่เหรอคะนี่เลยค่ะขนาด10 เม็ดและขนาด30 เม็ดไปเลือกไปตามหากันได้เลยนะคะทั้งออนไลน์และร้านที่จัดจำหน่ายนะคะแต่ถามว่ารู้ไหมตรงไหนขายก็ไม่รู้ <laughs> ไปตามหากันดูนะคะฟีโรเน่ละมุนแน่และสวยแน่ค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเพราะเราจะแก่ไปด้วยกันนะคะแม่ๆทั้งหลายไม่ต้องกลัวค่ะMadamPamสวยได้คุณก็ต้องสวยได้นะคะเดี๋ยวขอไปรับซองก่อนนะคะ <laughs> บ๊ายบายค่ะ